มาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับผม
ผมเช่นเคย
ช่วงช่องอยู่ช่อง
ลืมสองเจ้าของแล้ว
Canhang ช่อง Canhang นะครับผมวันนี้เป็นงานไทยของ อ่า nagoya นะครับอยู่ที่จังหวัดไอจินะครับผม วันนี้ก็เลยมา collab กับ อ่า
สีครับสี
กับอีก
สีคนเดิม
ลูกเต๋าลูกเต๋าเลยครับ เอาว่าขอใส่เป็นภาษาอีสานนะครับว่าทางในงานจะเป็นยังไงครับผมไปติดตามชมครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไป ไปเอา
ไป ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด ไป
แจ็คมันให้มาเห็นอย่างดอกเขาเบิ่งไปซื้อนี่นะ
อันนี้ อันนี้เจ๊ โบชัวร์บ่สิ
เออแผนที่ในงานเดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเช็ค มาพี่มาพี่เช็คก่อน
แผนที่ในงานมีอะไรบ้างนะครับนี่แผนที่นี่
อ่านออกเสียงเป็นภาษาญี่ปุ่นให้หมดเลยครับ
นี่ก็อ่าน เอา
โอ้ตาย
โอ้ ย
คันอ่านพอดีนะงานแล้วก็ไม่ได้เที่ยวอีดี
เอาเอาตัวเอาตัวซับออกมาแปลเลย นี่อย่าง เปลี่ยเลยเนาะ
อันอันที่เอาก็ไม่ใช่ดอกคนแจกอยากขักอยู่นะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวการนะกัน ไปดูในงานครับว่าจะเป็นยังไงครับ
นะครับตามมาครับตามมาตามแกนห้างไปเลยครับ
ตาม ตามตามสีมาเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นเวทีนะครับ เวทีที่เขาจัดการแสดงนะครับ เขาจัดทั้งมือสองมือเนาะ
สองมือ
สองสองวันจัดอยู่สองวันนะครับ
เสาร์กับอาทิตย์ แม่นหรอวะ
แม่นสองวันอาทิตย์ แต่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ปนๆกันเนาะ บ่
ผลว่า
บ่ว่าจะเป็นไทยบ่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น นะครับปนๆกันไป บ่ว่าสิมีแต่ไทยอย่างเดียวนะ
แมนครับ
อ่ะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีงานนำค่อยมาเบิ่งครับไป
ไปไปไปตั้งพี่ ข้าวเหนียววะข้าวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวไทย
เออ โอเดียนคิดว่า
どうぞ。あ。
อยู่มองนี่ก็จะเป็น อาหารไทยเนาะ
อาหาร
อาหารสำเร็จรูป
森田山盛り。
เดี๋ยวอาจจะดูเดส
เฮ้ย
บูซื้อบ่บูซื้อบ่
เจ้าเป้า อ่ะผมว่า
อันนี้
อันนี้จะเป็น
ขนมยังไงนี่
มะพร้าวกรอบเคลือบช็อกช็อกโกแลต
โอ้มะพร้าวเคลือบ
แบนให้แบนให้เออ ก็ตีหน่อย ซิมปะ บัวอะไรกินตีหน่อยมันจะโดนเลยเด้ซิมไหมซิมตีน้อย
เอาไหมแม่เท่าแก่น้อย
เดี๋ยว
เท่าแก่น้อยเท่าแก่น้อย ตีน้อยในใส่นี่นี่
ก็แก่น้อย
ใส่เท่าแก่น้อย ตีน้อย ตีน้อยว่าท่านว่าปันยี่ตีน้อยใช่ไปแล้ว
เสสั่งดิ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เสสั่งนะครับผม
คนญี่ปุ่นมาเลย
คนไทย
เพราะว่า
อ๋อไทยได้อยู่ เออ ไม่เห็นว่ามันยังมีข้าวหอมมะลิทอด ข้าวกล้องงอก ใช่ไหม
ไปไหนอยากได้อะไรก็โคลี่อย่างเดียว
<laughs> คืออย่างนี้ที่ลูกค้า
เท่าแก่น้อย
เอ๊
เฮ้ยเฮ้ยบักฮุงวะ
สินค้าไทยนี่สินค้าไทยนี่
บักฮุง
แนะนำสินค้าไทยนู่นอยากได้ยังนี่ สปายก็มีนะครับ
เออว่ะ
เอ้ยทุเรียนนะ
โอ้ เป็นมะละกอนะครับผม
โอ้มันโกหน่วยเฮาเฮือนนี่ตำตำมะหุ่งมาเฮา
ฮะ
ตำหุ่งมาแมลง
คืออยู่บ่
ว้าย
มันจะเมากว่าได้ป่าวะ
ตำอยู่ห้องแล้ววะ
อันนี้อะไรเนี่ย
จะไปกินปันหุ้นตัว
โอ้ร้าน โอ้เออ คือ
เอเชียสยามฟู้ด
เอเชียสยามฟู้ด
ผลไม้ไทยนะคะ
นี่ดีกว่าคือพันกันเลยวะ
เอ้ยช่องเช
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้อันนี้ยังเกาะช่องยังเกาะ
ครับเออ
ท่องท่องอย่างท่องอย่างท่องเรืองเหรอ <laughs> เขาจะได้ไปก่อนเลยเด้
อีสานโคเวอร์ โอ้ย เอาเมื่อล่ะ
เออ จะออกไปข้างนอก
โอ้ป้าป้าป้า
ไปรอมันมัน
ครับครับ
ไปครับ
ครับผมติดติดตามผลงานด้วยนะครับ
ไปแล้ว เออขอบคุณครับ
ฝากติดตามครับผม
<laughs> ไปแล้ว
อย่าลืมติดตามกันทาง
มือพินมือพินเขาก็ไปเลย
ไปละ
ไปปะ ไปเข้าไป
กำลังสิบอกว่ามันถือคือกัน
ถืออยู่อะ
เอาอยู่บนเดียว
เอาเอาเลยสิ เดี๋ยวครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อน
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวครับไปรอกันรอกัน
ลองก่อนครับ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
สี่แก้วสองพันสี่ ครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมา
อันนี้เป็นร้านเออเป็น
เบียร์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 สิงเบียร์สิง
เป็นซุ้มเบียร์นะครับผมเฮ้ยเส
เอาอยู่บ่เอาอยู่บ่
เอาต้องลองดิลูกพี่
มันได้ต่อคิวเลยนะ
ขออนุญาตขออนุญาตครับผม เราต้องลอง
ต้มยำกุ้งกันนะต้มยำกุ้ง
ยำโอ้ต้มยำกุ้ง
อ่า อันนี้น่าจะเป็นคนญี่ปุ่นนะครับคนญี่ปุ่นทำ อันนี้น่าจะเป็นร้านคนไทย มีร้านแม่ค้า
ลูกชิ้นลูกชิ้น
เดี๋ยวมันลงเดี๋ยวมันรักนี่นี่กลิ่นหอมมาจากร้านนี้แหละดูทรงละ
โอ้ว่าอยู่
สองโลสองโลพัน
โอ้ใบกว่านึง
แปดพันเอง วินั่นลูกละพันเห็นไหมนะ เอาไหม
มันจบเร็วไร มีข้าวเหนียวมะม่วงเลยนะ
ข้าวเหนียวมะม่วงก็มี
เฮ้ยมีข้าวเหนียวมังคุดน้ำมา
ข้าวเหนียวมังคุด
โอ้มังโอ้มีหอยมังคุด
แมน
มังคุด
อันนี้คืออย่างนี้ อันนี้คืออย่างนี้
สมุนไพร
นี่
อ่า
คือคืออะไรนะเกียบอกว่าอะไรนะ
อะไรนะครับ สถานทูต
อ๋อ
สถานทูต
วันนี้มาออกเป็นนิทรรศการ ครับ แล้วก็มีให้คุกกี้ชิมฟรี นี่ YouTube ด้วย
อืม
ครับ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ channel อะไรครับ
<laughs> แคน
อ้าวไม่ใช่
Canhang channel
Canhang channel คืออะไร อ๋อเหรอทำอยู่เหรอครับ ยินดีครับอยู่อยู่แถวนี้เหรอครับ
ใช่ อ่าอยู่แถวนี้แหละครับ
โอ้ เยี่ยมเลย ดีครับ ดีครับ นานๆ ได้เจอคนไทยหลาย ๆ คนเนาะ
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่พี่
ได้ครับ
ได้ได้ไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันดีครับ
<laughs> การบินไทยอาจจะรักคุณเท่าฟ้า
พูดออกไปเลยดิ
อืม
เจ๊เจ๊เจ้าเจ้าเจ้านั่งเจ้านั่งมองไหนมาวะ
คิดได้แค่นี้
อ๋อ นี่ตอนตอนผมมาเนี่ยผมนั่งนี่โซนโซนปีกเนี่ยมา
พี่เด้คนนั่งพี่เลย
โอ้ คอยนั่งอยู่ดีเลยนี่ริมปีก <laughs> โอ
ไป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 ้ไปไป
ยไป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 
เดี๋ยวเขาสิให้หัวระบาด
นี่สินค้าโอท็อปนี่ จากสกลอยู่บ่เนี่ยไปถามว่าเจ้าด้วยจากสกลบ่
handmade ฮะ
สินค้าโอท็อปจาก จากไหน
จากไซเดสกา
นี่ตัวละพันแปดนะครับ
อย่าดมก็มีได้แปดร้อยเยนนะ
โอ้ยจะดม
เอ๊ะข้างในน่ะ พาพากล้องไปถ่ายออกไหม
นี่โกอินเตอร์มาถึง Japan ครับผม
มีกระติบเข่ากระติบเข่าโอ้ยายเจ้าสิไปสาย
โอ้ กับแม่มังเก้านี่แหละ นี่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 เสือไปเป็นพ่วงกุญแจ
ไปไปฝากอีป้า
เป็นสิริมงคลสร้างสร้างสร้างไง เออเป็นสินค้าโอท็อปด้วยกันนี่นี่นี่เสียเสียเสียเท่เลยเออนั่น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  กี่เยนเนี่ยพี่พันห้าเลย
มีต้องมี
สุดยอดสุดยอด
โอ้นี่ก็โซน
โซนเสื้อผ้าเนาะโซนนี้เนาะโอ้ก็ยังไม่คล้องผมเลยไหมคือวะ บรรยากาศได้ไหมก็ยังคล้องผมอยู่
คือว่าเอาไปใส่เอาไปใส่เรียน
คืออยู่วะ โอ้มีฮอตอันมองนวดครับผม บริการนวดนะครับ
โอ้เขาคิวนวดเลยพี่เอ้ย
โอ้สิบห้าสิบห้านาทีสองพันเลยเหรอ เฮ้ยเจสนใจกระเป๋าว่ะ เลือกได้เลยด้วยครับเอ้ย มาแพงครับผมถูก
เอาไปใส่เรียนคืออยู่บ่
โอ้ลูกพี่เออ
นี่เสื้อคนเหนือนี่ไปใส่เรียนนี่
แข่งขัน เฮ้ยเฮ้ยเจ้าเปียกพระเขาก็มีป่ะนี่เฮ้ย
โอ้ยตัก
ผู้จัดการด้วยกัน
ผมแซ่ตำหุ่งอะ
เออ
ป้าวันนั้นกินข้าว
โอ้
เอาไม่เต้าไม่เต้าซ้อน
เดี๋ยวนี้ซ่อนซ่อนซ่อน ซ่อน ช้อนช้อน
เอาอยู่วันนี้เอาไปเป๊กมือนี่
โอ้
ปักแดบโอ้
ส่วนหลายก็สิเป็นแบบว่าของของฝากเนาะ
ไอ้ตาย้อมคามจากสกลนั่นปะ
ของฝากของแม่นยังมาเถอะมาพี่มาพี่ส่วนหลายก็จะเป็นของฝากกันแหละของไทยๆเขาเลย
ไอ้มี มีผ้าย้อมคามจากสกลนั่นปะ
ใส่
เนี่ย
มีดอินสกุลอยู่บ่อีพอ
แมนแมน
ใส่
คิดว่า
เมื่อเบิ่งผายอมขั้นจากสกุล
เนี่ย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 
มันเมียนอยู่เมื่อกี้
ตัวโอโมอุ
อืมก็อุ้ยคาราบาววะ
วิเอาจะอ่านกันนะไปใส่เลียนกองแกงกองแกงนี่ โอ้เดี๋ยวละ ไม่มีสีดำไม่ใช่สีสดใส
คาราบาว ก็ยังก็ยังไม่ยังตลาดของผมอยู่เฉย อยู่ฟิวได้
พูดมวยไทย ผัดไทย เดี๋ยวจะเตาจัดเลยฮะ
พระพระอาทิตย์เออบอกว่าจะตามมาโอ้ว้าว
โอ้นี่คักกินฮอดไปหน้าแต่ว่า ไปหน้าบ่
ว้าว รายการรายการ แต่ว่าไม่ซื้อ ไม่ซื้อดูเฉยๆพาพามาชมเฉยๆ
เดี๋ยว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 ไปไปรอให้มันทั่วก่อนเลย
ของ Western Union ค่ะ หรือว่าจะทำบัตรของเซเว่นก็ได้มีติดบัตรเดบิตให้ด้วยเผื่อซื้อของเผื่อช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้
โอ้ ครับ
ขอบคุณนะคะ
ช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้ป่ะครับ
ได้ค่ะ ติดบัตรเดบิต
เอ้ย สบายละ
ทำหรือยังคะ ปกติใช้ของอะไรอยู่
ก็ได้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยอันอยู่ใส่จุกสลากว่าเขาคือได้ฮอตตู้เย็นบัวเมือปะ
ฮะ
มันจะมีอันนี้หรือเปล่าไฟดาวหรือเปล่า
โอ้ยอันซุ่มมาอัน ซุ่มมาสวยๆนะก็ต้องซื้อ
นี่นี่เอาส่งมวยไทยใส่แดนนะปะ
โอเค
ฮะ
ไปปาดใส่ข้างนอก
ก็เท่วะเสียวะ
นี่ใส่ส่งมวยไทยแดนนะ
ว่าเท่เท่เท่
เอวมันใหญ่ปะ
โอ้ได้สิ โคตรเท่อะ
มันใหญ่
หน้าแกหน้าพี่แกเหมือนจริงนะ <laughs> มาริโอ
ราคาเท่าไหร่สองพันห้าสองพันห้านะครับสองพันห้าเยน
นี่ไงร้านไทยอีกร้านหนึ่ง
สบายสบายสไตล์ ร้านนี้ก็ฝากด้วยนะครับ สบายสบายสไตล์ กซิมี่เป็นแบบว่าเครื่องปรุงเครื่องยังสินะอยู่นี่ คุณมาจัดบูธจัดยังสินะครับไปเฮ้าเบิ้งกันต่อไปสิ
เฮ้ยเอาสกินสร้างหรือสิ่งวะ
ฮะ
โอ้ยเดี๋ยว อี
ครับ
ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก คืออย่างนี้ คือเสียงคืออย่าง
เสียค่าค่าขอไปค่า
ค่าถ่ายรูปเหรอ
ประมาณหรือมั้ง ตุ๊ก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 บ้านเรา นี่เสียบาท
เขาเคี้ยวบ่เขาเคี้ยวบ่
จังว่าบาท
มีรวงข้าวไหม
ไม่มีแล้วขาวเราไม่เข้านะครับ
มีรวงข้าวไหม
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทางเวทีที่จัดเสื้อการแสดง ของวัฒนธรรมไทย
えー、にきょくめは、えー、今日のね、雰囲気にぴったりです。祭り騒ぎという曲を演奏したいと思います。
แล้วก็เบิดล่ะครับครับเลยล่ะในงานเขาวนแล้ว มีสุ่ม งานไทย <laughs> มีสุ่มของของกินไทย หลายๆอย่างนะครับ เอาทีมงานกูไปใส่บัตรนี่
โอ้ย
มาพี่มาพี่ ตามหาสั่งอยู่ เท่าไหร่วะเท่าไหร่โอ้ชอบชอบ
พันแปดพันแปด
โอ้ยพอพอพอ
จะมาพันแปด
สวัสดีครับมา
สวัสดีครับ
มาแล้วครับมา
มาแล้วมาแล้ว
มาอีกรอบที่สองแล้วครับจะถ่ายเรื่องอะไรครับ
มาแล้ว ฮะ
มามาเดี๋ยวผม
มา ไปเอ้ย
มีส่วนลดไหมครับเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นำไอ้เพื่อนไปได้เนี่ยไอ้เพื่อนที่นำเสนอไม่ได้เอาไม่
มาจาก มาจากช่อง Canhang channel ครับผม
Canhang channel
ครับผม
แนวอะไรแนวแน่
มีมีสินค้าอะไรแนะนำบ้างครับ
ทุเรียน
โอ้ทุเรียน
ลิ้นจี่มะม่วง
โอ้ โอ้
เอาเนี่ยเนี่ยผมกับมาขายของอยู่นี่แหละ
นี่ขายขนมขาย
ครับผม
ก็ได้หลายชั่วโมงเลย
อ๋อพี่พี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่อุบลครับผม
อยู่อุบลโอ้
แม่นแม่น
อันนี้อำนาจเจริญเออ
อำนาจเจริญ
มาอยู่ญี่ปุ่นนานครับเนี่ย
ผม มาอยู่ได้ปีนึงแล้วครับ
โอ้ปีหนึ่งแล้วเอ้ยโอ้ยหล่อหล่อไม่ต้องห่วงครับหล่อ
แม่นครับผม
<laughs> ปีเดียวเองเหรอพี่
แม่นแม่น
โอ้
ฝาก เนี่ยอีพ่ออีแม่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อีพ่อ อีพ่อมันไปเข้าห้องน้ำพ่อพ่อมันไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อ โอ้มาหมดเลยมาหมดครอบครัวเลย
มีมีปลาแดกกี่ชนิดครับนี่
มีครับบ่อึดปลาแดกเอาปลาแดกยังครับ
มาเด็ก
เอาปลาแดกยังเสีย
เลือกเลยครับเลือกเลยครับ
โอ้นี่
เลือกครับว่าซื้อนี่เครียดเด้
เบิ้ง
บ้านี่ผมจะซื้อเลยนี่ไอ้
ไหน
ขอบคุณหลายๆเอาถุงมา
แถมเสื้อเหรอวะ
เอาถุง
แถมเสืออยากได้เสืออยากได้เสือไอใส่ไหม
อยากได้เสือ
บอก
บอบออยากได้ตัวดีไซน์อยู่ไหม
ผมว่าไม่
เพิ่นให้ข่อยมาว่าหั่น
ผมก็ผมก็เดียวว่าไม่แถม
เอามาใส่ถุงนี่อยากได้หยัง
เดี๋ยวจะใส่เหรอเพื่อนมันใส่ให้เหรอ
เนี่ย
เท่าไหร่ครับ
คนละถุงเนี่ย
พันห้าร้อย ส่งมาเสร็จเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาซ้ำนี่ซ้ำนี่โอ
เอาอย่างอีกเอาอย่าง
้
เอาเอาละ
บอบอ
สัมภาษณ์เจ้าของร้านบ่
พอแล้วครับพอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาซีน้องพูดครับ
เออ
เจ๊เจ๊พออยู่ที่ไหน
อันนี้ยิงธนู
ยิงธนูอ่ะ
さあ、さん発目どうなるでしょうか。
ยิง
さあ、確認をしまして、うなずいたという。
เจ๊เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยอย่างเท่ว่ะ นี่แหละผู้ญี่ปุ่นเตรียมหมอลำว่ะ คนญี่ปุ่นเตรียมหมอลำอย่างเท่ว่ะ เท่อีกแบบว่ะ
บรรยากาศตอนเย็นๆครับผมงานไทยเฟสติวัล สองพันยี่สิบสามครับ ครับช่วง ดึกๆแล้วก็จะเป็นการรับรางวัลนะครับผม เมื่อนี้ครับผมทีมงานเฮานะครับขออำลาพระจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับผม
สวัสดีสวัสดีกล้องเนี่ย
สวัสดีครับ
กล้องเนี่ย
คือเก่าแหละครับพี่น้อง
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผมนี่แหละครับ
เจอกันเจอกันคลิปหน้าครับ
แมนแมนแมนงานไทย
เมาเลยอ่ะ
เมาอีดี